เพิ่นว่ามีแหแล้วอย่าลืมซิ่งหางกระต่าย คันจะมีข่ายแล้วอย่าลืมให้นกไก่นา คันจะมีปลาแล้วอย่าลืมปูดอกปลาปล่อย ลางเทื่อปลาขาดของยังสิได้ป่นปูอยู่เด้
ครับผมเพิ่นว่าบ่ไขเมืองร้างบ่เห็นทางป่องน้ำทางพี่น้องมีแต่ขังป่องไว้ปลาสิดิ้นโดดตายใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อที่เห็นพี่น้องเห็นพ่อเลี้ยงภูเม็งหอบอยู่นี่บ่แม่นเอกสารสิไปสอบครูเด้อพี่น้องเด้อใบควายในล่ะพี่น้องเอกสารของควายของพ่อยบนะครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อยบซื้อขายพี่น้องจังถามเอาใบนำเล่าเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันพ่อยบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อยบมีจักรายการครับเบิ่งเนี่ย
มื้อนี้มีอยู่สี่ครับ
เอาครับผมเบิ่งรายการแรกเลยพ่อยบ
ครับ
อันนี้เป็นควายสายใดเนี่ยตัวเนี่ย
เป็นลูกเก้าเจริญครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โอ้ควายสาวติครับเนี่ย
ควายอายุ 22 เดือนครับ
ควายอายุ 22 เดือนความสูง
137 36 บวกลบครับ ประมาณ
ครับผมบัดที่นี่ราคาพ่อยบเปิดไว้หลายปานใดตัวนี้
35,000 บาทครับ
ว้ยราคามาเป็นตาฟังแท้เขาคือว่าควายหายากคือขายถูกแท้ล่ะ
ยากก็ยากครับ
35,000
ครับ
โอ้ยช่องทางการติดต่อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
094 ครับ
ครับ
507 ครับ
ครับ
5986 ครับ
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเบอร์ของพ่อยบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันเอาเองเพราะว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องเอกสารก็จังโทรมาคุยกันเอากับพ่อยบพ่อเลี้ยงภูเม็งหอบอยู่นี่อาญาอาญาอยู่นี่ละบ่ได้ไปสอบกู้ดอกพี่น้องเอาพี่น้องครับผมมาเบิ่งรายละเอียดของควายตัวนี้ครับผมเป็นลูกเก้าเจริญมาติครับ
ครับ
โอ้ลูกสาวเก้าเจริญอายุได้ 20 เดือน
22 เดือน
เออ 22 เดือน โอ้ควายมาเก่งแฮงแท้เนาะ
ครับ
ป๊าดพี่น้องครับผมหน้าเขาโอ้หัวเราแม่พี่น้องครับผมหน้าเขาก็ใหญ่หน้าสวยๆหน้างามๆเขาตากดีขนาดโคนเขาดอกเขามาใหญ่แท้พ่อยบ
ครับ
ป๊าดควายตัวนี้แม่พี่น้องครับผมควาย 22 เดือนยังบ่ทันได้เป็นสัตว์
ครับ
เป็นควายน้อยอยู่ว่าง่ายๆ
เป็นเด็กน้อยอยู่ครับ
เป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
คันสิเอากันอีหลีกับพุ่นละพี่น้องครับ 2 ปี 5 เดือนพุ่นละเขาส่วนมากเขาเจ้าจังสิทับเนาะ
ครับ
ครับผมลูกเก้าเจริญเก่งขนาดเด้พี่น้องครับผมควายตัวนี้คอขากับบักใหญ่ลำคิงเล่าดีแม่ป๊าดสีครับผมสีก็งามพี่น้องสีออกสีเหล้าเนาะเหลืองอุ้ยๆดี
เป็นสีเด็กน้อยอยู่ครับ
โอ้ขนน้ำนมตินี่
ขนน้ำนมครับ
ป๊าดพี่น้องครับผมควายตัวนี้เก่งขนาดแข้งขาหน้าเขาลำคิงพี่น้องครับผมไอ้เบิ้งท่ายืนท่านี่เด้อพี่น้องเด้อขวัญที่เด่นๆเล่ามีขวัญพญานั่งแท่นเด่นขนาดเลยพี่น้องควายน้อยตัวนี้ครับผมอายุได้ 22 เดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเงาหูป๊าดนี่แหละเขาว่าเงาหูใบตองสัตว์อะเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่ได้เลยเนาะหน้ายกอกเป็ดหน้าลอยนะครับผมโอ้หน้าเชิดหน้าบายศรีดีๆพี่น้องครับผมแล้วก็มีขวัญทุนเข่าพร้อมพี่น้องครับผมนี่แหละครับว่าขวัญที่เป็นมงคลนะขวัญที่บ่เป็นมงคลคันพี่น้องไปซื้อควายตัวใดมีขวัญอยู่ใต้ตาพี่น้องอย่าไปซื้อครับผมควายตัวนี้ถือว่าเด่นตาสวยตางามพร้อมพี่น้องครับผมข้อกะหนาลำคิงก็ดี ราคานี่แล้วพ่อยบเปิดไว้ 35,000 ว่าติ
ครับผม
แหน่พี่น้องครับผมเหลือด้านท้ายพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาแล้วบัดที่นี่ให้เบิ้งด้านท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าท้ายควายน้อยตัวนี้สิเป็นจังไดพี่น้องครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นบ่อยากเห็นผู้เดียว เห็นแล้วบ่อยากเห็นผู้เดียว เพราะว่าท้ายลาวใหญ่ เงาหางลาวคักขนาดเลยครับผม ป๊าด ท้ายงามเด้พี่น้อง ควายตัวนี้เนาะ ขนาดเป็นควายสาวหางลามเลยพ่อยบ
ครับ
พี่น้องครับผม เบิ่งท่ายืนท่านี่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ควาย 37 พี่น้องครับผม ความสูงนี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้อ อายุได้ 22 เดือนนี่พี่น้อง ขวัญลาวก็มีขวัญหาบเงินหาบทองครับ ถือว่าเป็นควายอ่าง ขนาดควายน้อยนี่ลำคิงดี เขาเบิ่งจากโครงสร้างเนาะครับผม ว่าควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายน่าไปหามาแวะพี่น้องครับผม ท้ายใหญ่ไหล่กว้าง ควายตัวนี้ได้พี่น้อง ข้อหนา เล่าปลาคอเล่าได้ ข้อปลาเข็งเล่าก็ดีพี่น้องครับผม ท้ายพี่น้องเห็นเงาหางบ่เมื่อกี้นี่ เอาไปเบิ่งใหม่อีกจักเทื่อ ให้พี่น้องเบิ่งเงาหางเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเนาะ เงาหางแม่พี่น้อง คักขนาดเลย ใหญ่ส่ำกันกับตัวจับเซ็นเซอร์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งเลยเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับผม เล็บก็งามเนาะพ่อยบเนาะ
เล็บงามครับ
โอ้ ตัวนี้ได้แข้งขา ได้เล็บ ได้หน้าเขาพี่น้อง เสื้อสายเขาดีนะครับ น่าซื้อน่าขาย นี่แหละเขาว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กก แนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้าน แม่นของแท้อีหลีเด้พี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ครับผม เบิ่งท่ายืนท่านี่โลดพี่น้องครับ ว่าเป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หางกะลาม อายุ 22 เดือนเนี่ย หางจนเลยเข่าแล้วนี่ เขาว่าหางยาวเลยเข่า สันหลังปลาบูลาวก็เริ่มแตกแล้ว หลังเริ่มแตกแล้วเด้อพี่น้อง ควายจังโตจังซี่ล่ะ เป็นตาซื้อเป็นตาเก็บ เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อ ฝากควายตัวนี้ไว้เลย ลูกเก้าเจริญ เสื้อสายดีครับผม ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เพียง เบิ่งหน้าเบิ่งตาดูพี่น้อง โอ้ย หน้างามอีหลีพี่น้องครับผม หน้าดอกเขาใหญ่ครับผม ใบหูใบตองซาด ตาสวยตางาม ตาเป็นตานกเป็ดน้ำครับผม ราคาถือว่าน่าซื้อน่าขาย น่าไปหามาแวะ เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายงาม เอาไปประจำคอกประจำฟาร์ม อนาคตเอาไปเป็นแม่บอกอะ ฝากตัวนี้ไว้เลยในราคา 35,000 นี่ ให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องราคา เพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง เอาโอเค ตัวนี้ก็ถือว่าจังแล้ว บ่อยากเว้าหลายยายห้างดอกพี่น้อง เว้าไปหลายมันหลายขยาย คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาวนี่ละ เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม ครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับ สาวน้อยไว้ครบเพาะ โอ้ย ควายน้อยคักๆเลยตัวเนี้ย อายุได้จักเดือนพ่อยบ
อายุได้ 7 เดือนครับ
โอ้ ควาย 7 เดือนติเนี่ย
ครับผม
แหม 7 เดือนจังได๋มาโตใหญ่แท้ ลาวเป็นลูกผู้ใด เสื้อสายไผเนี่ย
ไข่มุกขาวครับ
ลูกไข่มุกขาวเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับผม ได้ 7 เดือน บัดทีนี้ราคาเด้ครับบัดนี้
เปิดไว้ 27,000 บาทครับ
27,000
ครับ
ห่วย ราคามาเป็นตาฟังแต่นอนหลับๆอยู่ในมุ้งก็สิปลุกขึ้นมาซื้อได้ราคานี่ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าว่าควายมันหายากแล้วพี่น้องครับผม ราคาเป็นตาซื้อเป็นตาขายเป็นตาไปหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้เป็นลูกไข่มุกขาวว่าซั่น เป็นควายตัวเมีย ปลายเขาแก้วเล็บแก้ว โอ้ ลาวได้หมดเลย เบิ่งหน้าลาวดูพุ่น เอา ลาวเป็นบ่ปากบ่ติง ลาวสนตะไคร้ใหม่ติครับเนี่ย
ครับผม เพิ่งสน
โอ้ เพิ่งสนตะไคร้ใหม่ พ่อเลี้ยงภูเม็งก็นึกว่าลาวเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> โอ้ย ก็ฝากพี่น้องเด้อ ผู้ใดกำลังมองหาควายน้อยอนาคตไกลนี่ครับผม ตัวนี้เอาไปปั้นเข้าสนามได้สบายเลยพี่น้องครับผม แข้งขากะงามเด้พ่อยบตัวนี้ หน้าสวย ข้อหนาเนาะ
ครับ
โอ้ ลำคิงลาวดีครับผม ออกขา เล็บลาวข้างหลังลาวเหยียบขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสีบ่คือกันเด้ ลาวบ่แม่นด่างเด้ ลาวเหยียบขี้ตมครับผม แต่ว่าขาหน้าสองขาลาวบ่ได้เหยียบขี้ตม โอ้ ลำคิงลาวดี หลังแตกแล้วแหม ควายน้อยตัวนี้แหม ป๊าด เบิ่งท้ายดูบัดนี้ พุ้นน่ะ หางลามขนาดพี่น้อง ควายน้อย 7 เดือนแหม โอ้ เก่งเนาะ ถือว่าเก่งเลย ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดกำลังมองหาอยากได้ควายดอนครับผม เอาควายดอนควายเผือก คันใหญ่ขึ้นมาเอาไปใส่โก้เมืองเพชร อันบักพ่อเขาอัน 18 ล้านนี่ได้สบายเลยเด้เนาะ
แม่นครับ
ครับผม เพราะว่าเสื้อสายมันคนละนั่นเนาะ ครับผม สามารถได้เลยพี่น้องครับผม หัวกะโหนกดีๆ ควายน้อยตัวนี้ เบิ่งท่าลาวยืนพี่น้อง งามงามเด้ พุ้นน่ะ ข้อหนาขนาดท่านี่ก็เลย ป๊าด พ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินมีทองนะครับผม ผู้ใดได้เงินดิจิมอนใหม่ โอ้ <laughs> เงินดิจิตอลใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นตามาเอาไปไว้ เป็นเอาไปเก็บอยู่เด้อนี่ ออกเงินกันเฮียนหนึ่งก็สิเอาได้ตัวนี้ได้สบายอยู่ตัวเนี่ยครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เลยนี่ ผู้ใดได้เงินดิจิมอนมาเนี่ย <laughs> ครับผม ราคาพ่อยกเปิดไว้ 27,000
ครับผม
ครับ เสื้อสายดี ควายตัวนี้ครับผม โอ้ย เขางาม ตาสวย ตางาม โอ้ พี่น้องครับผม ฝากพี่น้องไว้ ควายน้อยอายุ 7 เดือนกับความสูงขนาดนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ ครับผม แข้งขาหน้าเขาลำคิงได้หมดเลย เอาครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ เอาเบิ่งท่าลาวย่างเบิ่งจักหน่อยกันนะพี่น้องครับผม โอ้ย ครับผม ลาวเพิ่งสนตะไคร้ ลาวเพิ่งสนตะไคร้ใหม่พี่น้องครับผม ลาวเป็นเชือกซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ เอาเบิ่งหน้าคักๆ เบิ่งกันหน้า หน้าตรงๆ ครับผม หน้าตรงพุ้นน่ะ โอ้ หน้าสวย ควายน้อยตัวนี้ ไหล่หน้าลาวก็กว้างเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอิกบักพร้าวลาวพุ้นน่ะ โอ้ย ขนาดควายน้อยแหม อายุ 7 เดือน แข้งขาได้ขนาดเลยพี่น้องครับผม เอาก็ฝากพี่น้องไว้โลดนี่ ผู้ใดมีเงินมีทองนี่พี่น้องครับผม มาเอาควายตัวนี้ไปพัฒนาต่อพี่น้อง ซื้อไป รับรองว่าบ่ผิดหวังละตัวนี้ เพราะว่าควายน้อย 7 เดือนหนึ่ง สูง 120 เนาะพ่อยบเนาะ
ครับ 120 ครับ
120 บวกอยู่ดอกพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อ เงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ได้ส้นนี่เขาว่า เงินของเฮาส่ำเกี้ย เงินของเมียส่ำไตไก่ เงินบ่ใช้ส่ำใบไม้ในดงพุ้นเด้อพี่น้อง มีเงินมีทองมาเอาควายตัวนี้ล่ะไปพัฒนาต่อ เอาโอเค ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม โอ้ อันนี้ลาวหันตูดให้กล้องพี่น้อง เราเอาเบิ่งหน้าก่อนก็ได้ดอก เอาครับผม มันคืองามเด้อเนี่ย โอ้ย ถ่ายไหม รายละเอียดลาวเป็นควายจังไดครับนี่ สายใดนี่
เป็นลูกเพชรลำโขงครับ
เป็นลูกเพชรลำโขง เป็นตัวเมียพร้อมตัวเนี่ย
ตัวเมียครับ
โอ้ย ถ่ายใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย ลำคิงดี สูงหลายปานใดก็พ่อยบเนี่ย
126 ครับ
สูง 126 ป๊าด พี่น้องครับผม ลำคิงลาวดีดี ควายตัวนี้ โอ้ อัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยเนาะ
ครับ
ครับผม ราคาว่าไว้หลายปานใดก่อน
23,000 บาทครับ
เอา ราคา 23,000
ครับ
เอาเถอะแม่พี่น้อง ผู้ใดมีได้เงินดิจิมอนมาใหม่ๆเนี่ย เอาเถอะแม่ เงินกำลังฮ้อนๆ อุ่นๆ อยู่เนี่ย เอาเลยเด้อเนี่ย ตัวนี้ โอ้ย น่าซื้อขนาดเลย งามขนาดพี่น้อง เสื้อสายดี เป็นลูกเพชรลำโขง ข้อหนา หน้าเขาดี ตาสวย ตางาม เล็บกะลาตางาม พุ้นเบิ่งหน้าลาวดูพุ้น โอ้ย บ่ธรรมดาดอก เขาก็ใหญ่เนาะ ตาก็งาม ขวนสองทางลาวก็มีตัวนี้ โอ้ อัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจน แมงกะบี้จับตาพุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องครับผม ควายตัวนี้ เอาสิให้เบิ่งด้านหน้าคักๆ พี่น้องครับผม ว่าควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายบ่เนี่ย เอาครับผม เอาพ่อยบจับยกขึ้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันหน้า เบิ่งอ่องคอลาวเบิ่งกันหน้า กับหน้าลาวพุ้นน่ะ โอ้ย ลาวเป็นควายหน้างามหน้าหวานเนาะ สาวน้อยตัวนี้ อายุได้
10 เดือนครับ
10 เดือนไหมพี่น้อง สูง 126
ครับ
โอ้ ควาย 10 เดือนจังใดมันคือเก่งเร็วแท้ล่ะเหรอ โอ้ เป็นนำพ่อเขาเนาะ บัดใดเนาะ ครับผม พวกอัตลักษณ์ชัดเจนมากขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย แมงกะบี้จับตาแม่เนาะ หน้าหวานดีขนาดเลยควายตัวนี้ คอขา พี่น้องครับผม ให้สังเกตเบิ่งคอขาเด้อพี่น้องเด้อ คอขาพับ คอขาเข่าเฮานี่ล่ะครับผม ควายเขาเจ้าว่าสิใหญ่ไปหน้านี่ครับผม ให้เบิ่งกระดูกโครงสร้าง ให้เบิ่งคอขาว่าขาใหญ่ไหล่กว้างบ่ น่าซื้อน่าขายบ่ ให้เบิ่งหม่องนี้ล่ะพี่น้องครับผม คือว่าขาลาวก็ใหญ่ คอขาลาวก็ยาวพี่น้องครับผม หางลาวก็ล่าม ควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่ง หม่องที่เก่งกว่าควายคือราคาตอนนี้ <laughs> ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อ
23,000 บาทครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้อง 23,000 เป็นราคาเปิดหน้าคอกเด้อพี่น้อง ให้ก็ฝากให้พี่น้องมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อหน่อยได้หน่อย ต่อหลายได้หลายละครับผม คาดสิได้บินมาคือนกเจ้าเขาเจ้าว่า คาดสิบ่ได้บินเจ้ยจังอีกานี่ละ เอาก็ฝากพี่น้องไว้โลด ควายน้อยตัวเก่งๆอย่างนี้ ผู้ใดซ่าก็สิบ่ทัน นอนหลับๆปลุกขึ้นมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ เอาครับผม ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่ง อันนี้รายการสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกผู้ใดนี่ คือคักคือแน่แท้ตัวนี้
อันนี้เป็นลูกสอยชัดครับ
ลูกสอยชัด
ครับ สอยชัดเป็นลูกทองตีนโต
สายทองตีนโต บอกง่ายๆ
ครับ
เปิด ควายน้อยตัวนี้มาเก่งแฮงแท้พี่น้องครับผม เขากับเขาทรงเสี่ย
ครับ
เป็นควายสามอ่องป่องขาดำกำไลคาดขา หัวหน้า โอ้ หัวกับหน้า ป๊าด พี่น้องเบิ่งโลดเด้อ ใหญ่บ่ซั่นน่ะ โอ้ คือจังคนเขียนคิ้วไว้เลยพี่น้องครับผมนะ หล่อขนาดเลยควายน้อยตัวนี้ หน้าบักคักขนาดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ย หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง คอก็ใหญ่
เขาสมัยใหม่
โอ้ เขาทรงเสี่ยนี่ล่ะบัดนี้
ครับ
ครับผม สูงหลายปานใดก่อนนี่
103 เอ้ย 126 27 ครับ
สูง 126 27 ราคาว่าไว้หลายปานใดก่อนนี่
29,000 บาทครับ
29,000 หนึ่งติเดียวนี่
ครับผม
แม่นพี่น้องครับผม เสื้อสายดีๆ แม่พี่น้องครับผม ควายตัวนี้เราขาย 29,000 เป็นราคาเปิดให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกของสอยชัดสายทองตีนโต
ครับ
เป็นควายผู้ ผู้ปากเป็นเอิ้นควายเถิกเนาะ
ครับ
สีดอกเหล้าเขาออกงามหำเสมอ ควายตัวนี้ได้พี่น้อง เก่งขนาดเลย แข้งขาหน้าเขาลำคิงบ่ต้องสืบพี่น้อง เบิ่งขากับเล็บ ให้พี่น้องเบิ่งขากับเล็บ ควายคันสายทองตีนโตเนี่ยเบิ่งขาโลดพี่น้องครับ คุบเข้า เข้าเห็นเห็นนี่ล่ะขาเราอะ บักใหญ่แฮงบ่ คอก็ใหญ่ โอ้ย ควายจักเดือนก็พ่อยบ
9 เดือน
ควายเก้า
10 เดือนครับ 10 เดือน
ควาย 10 เดือนแหมพี่น้อง มันคือคักคือแน่แท้ ป๊าด ควายผู้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายผู้ครับผม นี่ล่ะตัวนี้เก่งมากๆเลยพี่น้องครับผม สายทองตีนโตนี่ล่ะครับผม เป็นลูกของสอยชัด หัวโหนกกะโหลก หัวโตดอกเขาใหญ่ไหล่หน้ากว้าง เบิ่งใบหูเราพุ้นน่ะ โอ้ย เหง้าหูก็ใหญ่ คอดูบาดเนี่ย ขนาดควายน้อยเด้พี่น้อง
โตดแล้วครับ
เขาคอขึ้นหนอกแล้วเนาะ หลังก็แตกแล้ว ท้ายเบิ่งดูท้ายพุ้นน่ะ ไข่ก็เสมอ ท้ายก็งามโอ้ย
ครับ
คักขนาดเลย ได้สัดได้ส่วนหมดพี่น้องครับผม ควายตัวนี้ครับผม เป็นควายผู้ ผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อตัวนี้ไปประจำคอกประจำฟาร์ม ใหญ่ขึ้นมาพี่น้องสิได้เงินเอาไว้ถ้ารับจ้างผสมพันธุ์รถนี่เนาะ
ครับ
ครับผม ถือว่าเก่งหมดทุกอย่างเลยควายตัวนี้ครับผม หน้ากะหล่อพี่น้อง หน้าสวย หน้างาม หน้าหล่อดี หน้ายกอกเป็ด เป็นควายสองอ่องป่องขาดำกำไลคาดขา แข้งขาใหญ่ไหล่หน้ากว้าง หัวโหนกกะโหลกหัวโต มีขวัญหาบเงินหาบทองครับผม ขวัญแว่นพญาลาวก็มีพี่น้องครับผม โอ้ย ขวัญพญานางแท่นก็มี ถือว่าเก่งควายตัวนี้ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 29,000 นี่พ่อยศเปิดให้ต่อรอง
ครับ
ครับผม ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องครับผม ผู้ใดพลาดตัวนี้ หรือละ EP นี่ครับผม รายการทุกรายการมีแต่รายการเด็ดๆ ทั้งนั้นเลย ราคาก็ถือว่าคักพี่น้อง เป็นราคาลมป่อง ราคาน่าตกใจพุ้นละ ราคาลาวขายบักชนิดนี้ ลดแลกแจกแถม พี่น้องผู้ใดได้เงินดิจิมอนมาใหม่ๆ นี่ฟ้าวมาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ลาวลดแลกแจกแถมเลยเด้อนี่ครับผม ควายแต่ละตัวนี่พ่อเลี้ยงภูเม็งฟังราคาแล้วก็หายใจบ่ทั่วท้องพุ้นละพี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองนี่แหละครับผม ให้มาจับจองเป็นของเจ้าของครับผม ควายตัวนี้ถือว่าคักขนาดเลยครับผม เอาก็ฝากพี่น้องไว้ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ความสูงสูง 126 27 เป็นลูกของสร้อยฉัตร เป็นสายทองตีนโต เป็นควายผู้เนาะพ่อเนาะครับผม
ผู้ครับ
ราคาที่เปิดไว้คือ 29,000 บาท เปิดให้ต่อรองครับผม เอาพ่อยศมีหยังสิฝากกับเอฟซีเฮาบ่ครับผม
ครับ ก็มักกะโทรมาครับ
ครับ
ผมเป็นคนที่เว้าบ่ยาก มีเท่าใด
คุยกันได้
เท่าใดคุยกันครับ
ครับผม
หาลางเทื่อขายแล้วได้เซ็นปลาทูกินก็มี
<laughs>
ว่าแต่ลูกค้ามัก
ครับผม
ขาดทุนก็เคยส่งครับ
ครับผม เอา ครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยศหลายๆ ครับผม ขอขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่ ผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ควายตัวใดของพ่อยศ โทรมา อย่าฟ้าวว่าถืก อย่าฟ้าวว่าแพง ลาวว่ามีหม่องเอากัน ขนาดขายไปแล้วได้เซ็นปลาทูกินก็มี ลาวว่า <laughs> โอ้ย คักขนาด มักใจ พ่อเลี้ยงภูเม็งมักใจหม่องนี้ละครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้โลดครับผม ถือว่าใจดีคือบักฝ้าย ใจฮ้ายคือบักตาล เว้าถืกข้อขอกินบ่ถี่พี่น้องครับผม โทรมาคุยกันครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามไว้ เพราะว่าพี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับผม คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจ้ยจั่งอีกา คือว่าล่ะพี่น้องครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม